พอมาถึงผมก็วิ่งหนีไปหาที่หลบครับ
เข้ามา
น้องวิ่งไปหลังบ้าน หลุดบ่อยมากครับ ก็ที่ผ่านมาก็ขย่ำหมาด้วยกันตายไปเลยครับ ไม่อยากให้ปล่อยออกมาแบบนี้ครับ มันอันเป็นเป็นอันตรายต่อชาวบ้านครับ
ใส่คนเลย
มันดุมันดุมาก วิ่งใส่คนไล่กัดอ่าไล่ไรเดอร์ไล่คนมาส่งของเมื่อวานวิ่งเข้าไปในร้านด้วยครับ
อืม
วิ่งเข้าร้านตั้งแต่เช้าตั้งแต่เราไม่อยู่แล้ว
ครับ เพราะว่าผมก็เลี้ยงกันแบบว่ามันก็ตัวเล็กน่ารักอะไร
ไอ้ลูกมันสองตัวตอนเล็กๆอ่ะ
ครับ
มาเปิดประตู
ครับผมก็ กำลัง ล็อกบ้านกำลังจะออก ไปทำงานเนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วก็พอเธอเดินเดินเดินมาถึงตรงนี้ครับ เดินมากำลังจะขึ้นขึ้นรถเก๋งครับ
อ่า
หันมามันก็มาแล้วครับสามตัว
อ๋อ
ครับ
มันมาสามตัวเลยเหรอ
มาสามตัวเลยครับ
อืมแล้วพอมันพอมันวิ่งเข้ามา
พอมาถึงผมก็วิ่งหนีไปหาที่หลบครับ น้องวิ่งไปหลังบ้าน แต่ดีที่มันไม่เห็นครับ ถ้าเกิดมันเห็นมันน่าจะตามไปหลังบ้าน
อ๋อ
น่าจะ โดนขย้ำเหมือนกันครับ
เออแล้วเราเห็นบอกว่าเห็นมีมงมีไม้มาไล่มันด้วย
มีไม้เนี่ยครับ ไม้ ผมใช้ไม้นะ ไม่ใช่ไม้อันเดียว
นานไหมกว่ามันจะออกไป
ประมาณสองสามนาทีครับ
แล้วถ้าเกิดมีเด็กล่ะ
ถ้าเกิดมีเด็กก็
ไม่น่าเหลือ
ครับน่าจะขย้ำครับ
อืมแล้วเห็นบอกว่าหลุดบ่อยมากเลยใช่ไหมหมา
หลุด หลุดบ่อยมากครับก็ที่ผ่านมาก็ขย้ำหมาด้วยกันตายไปเลยครับ
อืมแล้ว
ขย้ำพิษบูด้วยกันตายคาคลองน้ำเลยครับ
แล้วที่บ้านเขาเจ้าของเขาเขาว่าไงบ้างได้ไปบอกเขาไหม
เขาก็ยังเงียบอยู่ครับเขาก็ยังไม่เห็นมาติดต่อเลยนะครับ
อืม
เขาแบบชอบเปิดบ้านทิ้งไว้ให้หมาออกมา ฉี่มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
แต่แต่แต่หมาของบ้านหลังเนี้ยเคยกัดคนหรือยัง
ก็ยังครับมีกัด หมาด้วยกันตายครับ พิษบูด้วยกันตายครับ
อืมอยากอยากจะฝากเจ้าของหมายังไงบ้าง
ก็อยากจะฝากถึงเจ้าของหมานะครับ ให้แบบ ไม่อยากให้ปล่อยออกมาแบบนี้ครับมันอันเป็นเป็นอันตรายต่อชาวบ้านครับ
อืม
มันถ้าเกิดมีเด็กเล็กหรือคนแก่หรืออะไรครับถ้าเกิดเขา พลาดท่าให้มันก็ มันจะเป็นเหมือนข่าวอื่นๆนะครับ
อืม
ครับ
นานๆหลุดออกมาทีครับ
แต่พอหลุดออกมาก็คือวิ่งใส่คนเลย
ใช่มันดุมันดุมาก วิ่งใส่คนไล่กัดอ่าไล่ไรเดอร์
อืม
ไล่คนมาส่งของเมื่อวานวิ่งเข้าไปในร้านด้วยครับ
อ๋อเคยวิ่งเข้าในร้านพี่หรือยัง
ใช่ เมื่อเช้าก็วิ่งเข้าไปในร้านครับ
โอ้ อันตรายแล้วถ้าเกิดมีเด็กแบบมีเด็กมีคนแก่อะไรที่เดินมาแบบอะไรเงี้ย
วิ่งใส่เลยครับ มันวิ่งใส่เมื่อวานมันวิ่งใส่คนตลอด
อืม